เอาละ สวัสดีนะครับทุกคนกลับมาอีกครั้งกับ channel PunzaHoney ครับ อยู่กันอีกครั้งหนึ่งกับเกม Bloons ที ดี ภาค หก ครับผม เอาล่ะในวันนี้เดี๋ยวเราจะมาลุย challenge กันนะครับว่าจะมี challenge แบบไหนรอเรากันอยู่ ลุยกันเลย ไหนเดี๋ยวซิ Bombing Run เนาะ <laughs> ให้เล่นแต่สายระเบิดสินะ ชัดเจนมากเลยครับ โอ้ แต่ให้ Buccaneer มาก็ยังพอสนุกขึ้นได้บ้าง แล้วก็ให้ banana farm มาด้วย จำนวนไม่จำกัด อืม น่าสนใจ ให้เล่นแต่สายระเบิด bomber ปะลุยกัน อันดับแรกมาก็จะวางฮีโร่เอาไว้ก่อนนะ ตรงนี้ก็เป็นจุดที่โอเคอยู่แล้วสำหรับฮีโร่ตัวนี้ เอ๊ะ หรือว่าข้างในดีกว่า ข้างนอกดีกว่า ปรับเป็น strong ไหมครับไมโครบนสกิน แล้วก็ผมว่าจะวาง Buccaneer เพื่อเป็นการเงินในช่วงต้น แล้วก็เป็นการป้องกันด้วยนะครับ ใจผมมันจะวาง Buccaneer ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ตัวอื่นดีๆก็มีนะ แต่ Buccaneer ผมจะชอบตรงที่ว่า คือจะเก็บเงินเพื่อซื้อ banana farm เลยก็ได้ แต่ว่า Buccaneer มันป้องกันได้ด้วย ตีได้ด้วยไง หลายคนถ้าดูผมเล่นมาสักพักแล้วจะรู้เลยว่าผมมาชอบตัวนี้มากขนาดไหนนะครับ เล่นแทบตลอด ถ้ามีโอกาสด่านนั้นเปิดให้เล่นนี่ผมเล่นตลอดเลย <laughs> ไม่มีทางรอด อืม ฮีโร่ก็จะยิงเก็บ เรือก็จะทำ damage แบบมากที่สุด ยังดีนะที่เขายังใจดีให้ Merchantman มาเล่นได้ด้วย Merchantman ก็พอแล้วนะ ด่านเนี้ย จะเป็นตัวเก็บโดยแบบโดยรวมให้กับผม เจ้าตัว Merchantman นะนะ เสร็จเรา เสร็จเราเลยพอผมเห็นเจ้าตัว Monkey Ace แบบนี้ เสร็จเรา เราจะ พันเก้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ Monkey Ace ถ้าใช้ได้เต็มที่ก็ไม่มีปัญหา ด่านนี้ไม่มี ไม่มีนี่ให้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่มี Village ให้ เพราะฉะนั้นเราต้องเล่นสายที่โอเคหน่อย ไม่เป็นไร ผมมีวิธีเยอะแยะเลยครับ Buccaneer ติงให้มันตีเป็นลาสอย่างเงี้ยได้ เพราะว่ามันยิงกระสุนกลับหลังมาได้ด้วยไง ก็ช่วยได้สองจังหวะ โจมตีเข้าไป พันเก้าร้อยห้าสิบห้า น่าจะได้อีกด่านหนึ่งอ่ะ น่าจะได้ ด่านสิบสี่ นี่ละด่านสิบสี่ได้แล้วครับ เพราะฉะนั้นไม่รอช้าครับ หลังจากที่ได้อันแรกเนี่ย เราต้องรีบสร้างอันที่สองให้เร็ว เราจะเร่งการเงินแล้วก็เพิ่มการป้องกันไปพร้อมๆกันเลยกับเจ้า บัคคเนียตัวนี้ มาละตัวที่สอง ตัวที่สองเช่นกันนะ ปรับเป็น last ไว้ดีกว่า ช่วยกันตีไป ในช่วงต้น ฮีโร่ผมปรับเป็น first ดีกว่า เปลี่ยนใจละ ตอนแรกว่าจะปรับเป็น strong เอาไว้ มันเหมาะสมกับตัวเขาที่สุด แต่ว่าเป็น first ก็ไม่ได้ติดอะไร จะได้แบบว่าเป็นตัวยิงเก็บจริงๆ ไปเลยไง ได้มาสองงานละ อีกอันหนึ่งผมต้องตั้งใจวางหน่อย มันวาง ผมไม่แน่ใจว่าถ้าผมวางดีๆแล้วเนี่ย ผมจะวางได้อีกตัวหรือเปล่า ถือ หรือว่ามันจะวางได้แค่สาม ดูจากพื้นที่ที่มีให้วางแล้วเนี่ย ดูจากการสโครลเล่นเลื่อนไปเลื่อนมาเนี่ย ผมว่ามันวางได้แค่นี้แหละ หมดละ เพราะฉะนั้นเราก็จะวางแบบธรรมดาไปเลยไป ตัวนี้ผมจะให้มันยิง first ตัวตัวเนี้ย ผมจะให้มันยิง first เพราะว่า มันไม่มีจุดที่ดีพอที่จะให้มันแบบว่ายิง first ไง ไอ้ยิง last ไง โอเค ผมมีเงินใหม่ก็ซื้อเพิ่มเนาะ ตรงกลางนี้ผมไม่สามารถทำลายได้ เพราะฉะนั้นถ้าจะวางก็วางไว้สักประมาณตรงนี้ ผมกั้นหายใจทำไมก็ไม่รู้เนี่ย เวลา เวลาจะวางจุดที่มันวางยากๆเนี่ย ผมติดนิสัยชอบกั้นหายใจครับ ไม่รู้ทำไม เดี๋ยวตัวเหล็กเดี๋ยวเราให้เจ้าฮีโร่จัดการ First First ทั้งคู่ เดี๋ยวตัวนี้ได้แล้วนี่ เพราะฉะนั้นเพิ่มขึ้นมา เป็นตัวป้องกันการหลุดด้วย ผมมีขอมีเวลา ในการวางสักนิดนึง อืม ทีนี้การป้องกันทางเรือก็ดีมากยิ่งขึ้นเนาะ แล้วก็เงินที่ได้ก็เพิ่มขึ้นด้วย ผมปรับทุกตัวตรงนี้เป็น last ใหม่ แล้วก็เร่งความเร็วครับ โอเค เงินตอนนี้นี่จะเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลเลยนะ แฮปปี้มากๆเลย เงินดีการป้องกันก็ไม่ได้แย่ อือฮึ คราวนี้ผมผมพอหรือยังดีกว่าคำถามผมเนี่ย ขออีกนิดนึงนะ กำลังจะถามตัวเองว่าเราไปเปลี่ยนการเงินเป็น banana farm ได้หรือยัง เรื่องการป้องกันกับ เจ้า บัคคเนียเนี่ย มันก็โอเคแล้วนะ อือหือ ขออีกสักหน่อยนะ ผมว่าข้างหลังตรงนี้จะดีจริงๆหรือเปล่าไม่รู้เลย แต่ขออีกหน่อยนะ เร่งความเร็วใหม่ เพิ่งด่าน สามสิบห้าเอง เรามีบัคคเนียขนาดนี้นี่ผมก็โอเคนะ แต่อย่างที่รู้แหละว่า tier มันยังไม่ได้สูงมากไง ถามจริง นี่ผมวางตั้งใจจะออกได้ เห็นอยู่ มันมี มันมีอยู่อ่ะ นั่นไง วะโจมตีไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ก็โอเค แบบโดยรวมก็ถือว่าไม่ได้ไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้นนะนะ เอาละเดี๋ยวเรามา banana farm ได้ละ เมื่อใดก็ตามที่การเงินกับการป้องกันลงตัวแล้วเราก็จะมา เพิ่มการเงินขึ้นไปอีก โดยการเอาข้อได้เปรียบตอนนี้ มาอัปเกรด Merchant ครับ การป้องกันเมื่อกี้เราเห็นเลยว่ามันมีปัญหานิดหน่อย เพราะฉะนั้นนี่แน่ พวกข้างหน้าเนี่ยแหละที่จะปรับเป็น Hot Shot ไปด้วย เดี๋ยวผมเอาการป้องกันเป็น Hot Shot เพิ่มขึ้นมาก่อน แล้วก็ข้างหลังตรงนี้จะเป็นแค่ Grave ธรรมดาพอ อ่ะผมเสริมไปเลยเพื่อความปลอดภัยทันทีไปเลยครับ สบายใจกว่า โอเค ตอนนี้การป้องกันของผมน่าจะไม่น่าเกลียด ดูสิครับ การทำลายถือว่าทำได้ดีมาก และก็ตอนนี้ก็เดี๋ยวผมจะอัพ banana farm ให้กลายเป็น tier สูงขึ้นไปเลย อืม การป้องกันโดยรวมผมถือว่า ผมพอใจ ในระดับหนึ่งละ จริงหรือเปล่า อ่า สู้เซรามิกได้แบบไม่มีปัญหาก็โอเคละ เพราะว่าผมยิ่งอัพ banana farm เนี่ย เจ้าบัคคเนียก็จะให้เงินมากขึ้นด้วยครับ ตามกันไป โอเค ผมว่าการป้องกันถือว่าได้ครับ ถือว่าได้เลย การเงินก็ไม่แย่ เนี่ยแหละในช่วงด่านตอนนี้เนี่ยแหละจะเป็นช่วงที่แบบว่าเราควรหาเงินให้ได้มากที่สุดครับ ช่วงด่าน สี่สิบ มา ห้าสิบ อ่ะ เอ้ย เออ ถูกละ สี่สิบ มา ห้าสิบ จะเป็นช่วงการเงินพุ่งโดยที่เราไม่จำเป็นต้องเพิ่มการป้องกันมากมายสักเท่าไหร่ จบด่านนี้เราก็จะได้ banana farm อีกต้นนึง อืม spam banana farm tier นี้ไปก่อน สแปมไปก่อน แล้วพอถึงด่าน ห้าสิบ เราก็จะต้องป้องกันเพิ่มขึ้นมาแล้ว ตอนนี้ยังถือว่าโอเคอยู่ เซรามิกยังทำอะไรเราไม่ค่อยได้ครับ โอ้โห ด่านนี้ สบาย สบาย ขออีกหน่อยนะ โอเค ผมไม่รู้ว่าจะซื้อ banana farm สักกี่ต้นเดียนะ แต่ตอนนี้การป้องกันของผมมันแบบ โอเคอะโอเคมากๆเลยอะแต่ถ้าการเงินยิ่งโอเคเข้าไปใหญ่นะ โอ้โห ผมยิ่ง happy เลย อืม พอแล้วเนาะห้าต้นพอ เดี๋ยวไม่ได้เน้นการป้องกันสักที แต่ผมจะเก็บเงินไปดูก่อนว่าผมจะสามารถซื้อ banana Farm Tier ห้าได้หรือเปล่า ถ้าซื้อได้ผมจะถือว่าโอเคมากๆเข้าไปอีกนะครับ ตอนนี้การป้องกันเราใช้ Buccaneer มันก็ได้อยู่ ห้าหมื่นหนึ่ง ถ้าซื้อ tier ห้าได้ผม happy มากๆ แล้วผมจะเน้นการป้องกันแบบเต็มที่ละ โดยไม่ไม่เก็บอะไรไปละ อือหือ โอเค stun เอาไว้กัน โอ้โห ด่านนี้ถ้าทางน่าจะหลุด น่าจะไม่ละ <laughs> โอเค แปลว่าการป้องกันของเรามันเชื่อถือได้ค่อนข้างเยอะนะเนี่ย ห้าหมื่นหนึ่งไม่น่าจะใช่ ไม่น่าจะใช่ความฝัน ผมว่าเราซื้อ Banana Farm Tier ห้าได้ครับ อือหือ โอ้ยเกือบหลุดแต่ไม่หลุดนะ เยี่ยม โอเค เรามาการป้องกันแล้ว ผมว่าตัวแรกที่จะทำให้การป้องกันของเรามันยอดเยี่ยม ก็ต้องเป็นเจ้าเนี่ยแหละ Spectre ครับ แบบสาย Flying Fortress ตัวนี้พอสร้างมาได้ผมว่าการป้องกันของเราน่าจะดีขึ้นแบบก้าวกระโดด พอซื้อ Spectre Flying Fortress เสร็จ ผมว่าไม่มีปัญหาแน่ๆ เรื่องการป้องกัน แค่เครื่องบินสายนี้นี่ก็โอเคแล้วเนี่ย มาแล้วครับ Spectre ครับ การเงินดีแล้วก็ลุยการป้องกันเลย เดี๋ยวตานี้ผมเล่นสาย Spectre ดีกว่า ไม่ซื้ออะไรเลยซื้อแต่ Spectre เดี๋ยว Flying Fortress เจ็ดหมื่นหกพันห้าร้อย ลองเก็บเงินดู เพราะว่าถ้าได้ Flying Fortress มาผมแบบ หวานแล้วอ่ะ หวานแล้วด่านนี้ เสร็จเรา โอเค เดี๋ยวผมให้มันมา center สักตรงข้าง ลึกๆ อุ้ย ชนะเลยครับ มันให้เล่นถึง หกสิบ ด่านตามปกติ ซึ่งเราชนะแล้ว มาบินตรงนี้มา ดอมบินแบบลึกๆไกลๆ ไปบินตรงนี้เลยก็ได้ปะ ได้ยังใกล้แล้ว ได้แล้วครับ Flying Fortress ครับ การป้องกันเราก้าวกระโดดไปเลยอะ และแน่นอน ในเมื่อเราประกาศไปแล้วนะครับ เราก็ไม่รอช้าครับ เดี๋ยวสร้างขึ้นมาเยอะๆเลยครับ Spectre ตัวนี้นี่เห็นไหม พอมี Spectre ปุ๊บการป้องกันคือยอดเยี่ยมไปเลยครับ เราไม่เห็น Bloon อะไรอีกแล้วครับ มีตัวเล็กตัวใหญ่ช่วยๆกันครับ ผมทำให้ตีพังตัวเป็น จะได้ไม่มีปัญหาตอนต่อสู้กับ ดี ดี ที นะ และการเงินดีแบบนี้เนี่ย เราสามารถสแปมได้อย่างเยอะ พอการเงินได้แล้ว เราสามารถ โอเวอร์ โอเวอร์กับการซื้อพวกนี้ได้แบบเต็มกำลังจริงๆครับ ยอดเยี่ยมเกินไป ยอดเยี่ยมจนแบบไม่มีอะไรให้ ให้ ให้มองแล้วครับ เพราะว่าบลูนมันออกมาปุ๊บยังไม่ทันจะเดินออกมาเลยตายแล้ว เห็นแค่หัวมาแวบนิดเดียวเท่านั้น เพราะฉะนั้นผมต้องการคู่แข่งที่แข็งแกร่งกว่านี้ครับ มันต้องเอาตัวระดับสูงๆมาเลย สบายแล้วครับ การป้องกัน Spectre มีใครเคยใช้ไหมล่ะ ถ้าใครไม่เคยใช้ Spectre นี่ผมจะบอกเลยว่าพลาดมากๆเลยนะ Spectre เป็นหนึ่งในตัวที่ เก่งมากในเกมนี้ครับ เก่งมากๆ ดูจากแค่นี้ก็รู้แล้ว ยิ่งสแปมเยอะๆยิ่งเก่งครับ บินตามกันไปเลยแต่ละคน บินตามมันไป ผมปรับให้มันมาอยู่ตรงกลางเหมือนเดิมได้ไหม ผมอยากให้มันแบบเป็นหัวหน้าบินเนี่ย บินตามมันไปครับ จะได้เห็นชัดๆ ผมบอกชัดเจนไปแล้วว่าผมจะเล่น Spectre เพราะฉะนั้นผมจะไม่สร้างตัวอื่น ที่เป็นตัว main การโจมตีนอกเหนือจาก Spectre ครับ ให้มันบินจน มองอะไรไม่เห็นไปเลยครับ ว่า map นี้มันไม่มีอะไรนอกจากเครื่องบินครับ อืม ค้าง ไม่ค้าง โอเค บินกันให้เต็มที่เลยครับ เชิญ ผมไม่รู้นะ พวกลิงพวกนี้มันไปเอาเงินแบบซื้อเครื่องบินพวกนี้มาจากไหนนะ เป็นอารยธรรมที่ไม่ได้อ่อนแอเลยอะในโลกนี้ เดี๋ยวลองดูว่า ซี โอ เอ็ม จี หรือเรือบินสีเขียวเนี่ย มันจะสามารถผ่านดงเครื่องบินพวกนี้ผมได้หรือเปล่า แต่มองจากทรงแล้วน่าจะยากครับ น่าจะไม่มีอะไรผ่านเราได้แล้วตอนนี้ ถ้า Spectre มันจะเยอะขนาดนี้นะครับ บอกได้เลยว่ายาก กี่ลำแล้วเนี่ย เก้าสิบ สิบเอ็ด สิบสอง เรากำลังจะทำลำที่ สิบสาม ให้กลายเป็น Spectre ครับ เสริมการป้องกัน สิบสาม สิบสาม สยองครับ เจอ Spectre สิบสาม สยองเข้าไป มีตัวหัวหน้าอยู่หนึ่งตัว งั้นผมเอาแค่ สิบสาม ตัวพอ ถึงแม้ว่าจะเป็นเลขที่แบบฟังแล้วอาถรรพ์นะ แบบเฟรด มันชื่ออะไรนะ ไม่ใช่เฟรดดี้นี่ มันต้องเป็น นี่ มันชื่ออะไรนะ เจสันนะ เจสันสุกสิบสาม เออ ผมไปนึกถึง อยู่ๆก็ไปนึกถึง อ่า ที่มันสู้กันน่ะ เฟรดดี้ versus เจสัน ก็สนุกดีเหมือนกันนะ จุดอ่อนของเจสันนี่สุดๆเลย กลัวน้ำ <laughs> อืม คงแบบความหลังอะเนาะ ไม่เป็นไร ตอนนี้ก็ชิวๆไปครับ ด่าน แปดสิบสอง คือผมอาจจะพูดเยอะเกินไปก็ได้ แต่ผมไม่เห็น ซี โอ เอ็ม จี เลยนะ ผมไม่เห็นเลยนี่ แปดสิบสาม ผมก็ไม่เห็น คือการโจมตีมันคงจะ OP มากๆอะครับ เจอพลังของเจสันสุกสิบสามเข้าไป ถึงกับมองอะไรไม่เห็นเลย ต้องให้พวก ดี ดี ที หรือว่าแบดมาคุยแล้วแหละ เงินเราก็เยอะครับ ถ้าไม่ไหวก็แค่สแปม Spectre เพิ่มแค่นั้นเอง จริงๆ Spectre จะจะเก่งมากขึ้นได้ได้เยอะเลยนะ ถ้าเราแบบว่ามี Village buff ให้เขาอะสามารถตีพังตัวเป็น แต่พอไม่มีเนี่ยมันก็ต้องแบบแทนที่จะได้รับอัพสายที่แบบว่าเพิ่ม Attack Speed ก็ต้องไปอัพให้มองเห็นพังตัวแทน แต่ก็ไม่เป็นไร ถ้ามันจำเป็นก็ต้องทำอะครับ คือการป้องกันตอนนี้มันเวอร์มาก มากมากเลย ไม่เห็นอะไรเลยจริงๆ คือมันโอเวอร์เรื่อง damage เกินไป อยากรู้จังว่าทำ damage ไปเท่าไหร่ สองแสนนะครับ เพราะมีหลายตัวช่วยกันด้วย ตัวอื่นนี่ตัวละประมาณ สามหมื่น นะ ช่วยกันยิงครับ ถ้าเขายิงอยู่คนเดียว damage เขาจะเวอร์มาก สบายแล้วทุกคนด่านนี้ ด่าน เก้าสิบ มาดูว่า ดี ดี ที จะมาได้สักเท่าไหร่นะ อาจจะเห็นมันบ้าง อ่า ผมขอแก้ข่าวครับ ไม่เห็นเลยครับ <laughs> ไม่เห็นเลยการทำ damage มัน over เกินไปจนแบบไม่มีอะไรให้ดูจริงๆเลยครับ เงินก็เยอะนะ มี สองแสน กว่า พลังชีวิตก็เยอะครับ เพราะ banana farm ให้พลังชีวิต คือทุกอย่างมันสุดมากเลย แต่ถ้าผมซื้อ Spectre ให้มันแบบเต็มที่มากกว่านี้ หน้าจอเราจะเห็นแต่เครื่องบินบินเป็นวงกลมครับ แล้วก็ไม่เห็นอะไรอีกเลย ด่าน เก้าสิบสาม ดี ดี ที มาอีกชุดหนึ่งก็เหมือนไม่เห็นอะไรเลยครับ พังเร็วมาก อ่ะ ด่านนี้แอบเห็นหัว บิฟบี นิดหน่อย เฮ้ย เห็น ซี เอ็ม จี ด้วย ด่าน เก้าสิบห้า มาดูว่า ดี ดี ที จำนวนมากเนี่ย ที่เร็วปี๊ดเนี่ย มันจะสามารถผ่านการโจมตีของผมได้หรือเปล่า เห็น เห็นหัว ดี ดี ที แต่เห็นแค่แบบแวบนึงแล้วก็ระเบิดไปเลยครับ แต่ว่าการโจมตีของผมเนี่ยมันช่างรุนแรง เกินกว่าที่มันจะทานไหวจริงๆ อืม โอเวอร์มาก โอเวอร์มากจริงๆ ตัวเนี้ยอึดหน่อยก็เลยมองเห็นมันแบบเต็มที่นิดนึงนะครับ ซี เอ็ม จี แบบเสริมเหล็ก ด่าน เก้าสิบแปด ที่ว่าจำนวนเยอะจนน่ากังวลพวกตัวเซรามิกทั้งหลาย กลับกลายเป็นว่าเหมือนเด็กเล่นเลยครับ หายไปในพริบตา อืม โอ้โห คือ โอ้ ด่านนี้มาได้ไกลนะเนี่ย อืม แล้วแบดล่ะ แบดจะเป็นยังไง เพราะมันมี ดี ดี ที อยู่ข้างในด้วย อ่า ดี ดี ที นั่นไม่ใช่ปัญหาเลย พังเร็วมาก แล้วก็ได้ชนะเป็นรางวัลเป็นบัคคเนีย ศูนย์สองศูนย์ ถือว่าโอเคนะ ได้สายฮอตช็อตมาใช้ เป็นสายที่แบบผมชอบมากๆกับบัคคเนียอยู่แล้ว โอ้โห ทีมนี้ครับเก่งจนน่าเบื่อครับ ผมพูดตรงๆ ลองลองใช้กันดูนะครับทุกคน แล้วเจ้า Spectre เนี่ยไม่ว่ามันจะเล่นด่านไหนเนี่ยมันโจมตีได้หมด มันไม่สนใจเรื่อง การกั้นหรืออะไรเลย เพราะว่ามันบินอยู่ข้างบนนั่นเองนะ และอย่างที่บอกถ้าเราเสริมให้เขาตีได้ครบทุกรูปแบบอ่ะจะยิ่งดีกว่านี้ครับ อันนี้ไม่ว่ายังไงเขาก็ยังมีกระสุนบางอันที่ยิงเหล็กไม่ได้อยู่ดี แต่ว่าระเบิดที่มันยิงเข้าไปอันนั้นน่ะยิงได้ยอมรับ แต่ว่ามันจะมีกระสุนลูกดอกด้วยที่ไม่สามารถยิงเหล็กได้ ทำให้ตีได้ครบทุกรูปแบบแล้วเขาจะแข็งแกร่งสุดขีดเลยละครับ พอแล้วไม่จำเป็นต้องมากไปกว่านี้ละ แค่นี้ก็โชว์พลังของ เจ้า Monkey Ace สาย Spectre ได้แบบเต็มที่แล้วล่ะครับ โอเคครับทุกคนสำหรับการเล่นในครั้งนี้ก็น่าจะเพียงพอเท่านี้ เป็นยังไงกันบ้าง ชอบ Spectre กันหรือยัง ส่วนตัวผม เอ่อเล่นในช่วงแรกคงยากหน่อย เพราะว่าการเอามาเป็น tier สี่เป็นสายที่แบบว่าเก่งอ่ะ มันใช้เงินเยอะ ก็เลยผมมักจะไม่ค่อยหยิบเขามาใช้เท่าไหร่ แต่ว่าถ้าการเงินโอเคแล้วเนี่ย อย่าหวังเลย option อันนี้จะถูกปลดล็อกมาให้ผมรู้สึกว่ามันเล่นได้แน่ๆ ออกมาแน่นอน ประมาณนี้ครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมที่จะกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งครับ จะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆที่จะมาต่อจากนี้นั่นเองนะ ส่วนการเล่นในครั้งนี้เนี่ยผมมันซ่านี่ต้องขอขอบพระคุณในการรับชม แล้วก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอใหม่ในครั้งหน้าครับ สวัสดีครับผม